โครงการหลวง ห้าสิบสาม ที่ภูมิใจ ชนชาวไทยทำเกษตรบนยอดสูง ลงจากดอยมาสู่เมืองก็ยังบลูม กว่าจะกรูมมาถึงมือไม่ง่ายเลย เหล่าอาหารวัตถุดิบของอร่อย มองเข้าไปก็พบประโยชน์เฉย เชิญมาชิมอร่อยจัดมงลงเลย มาชมเชยของดีเด็ดกันอีกปี แรกเริ่มพบมะเขือเทศแบบเชอรี่ เปี่ยมวิตซีทานสดๆรสสุดชิค แล้วมาพบน้องลูกฟิกสีสุดสวย รสรุ่มรวยประทับจิตให้ติดตาม หรือมา mix คะน้าใบหยิกคุณค่าสูง superfood สุด favorite พลันแรงคูณ มุ่งเกื้อกูลหนุนเนื่องสมบูรณ์พลัน หรือจะ plus อะโวคาโด แบล็คเบอร์รี่ และเมลอน กินกรอบๆแล้วจะชอบมากนักหนา ของข้าวหวานปรุงอาหารสรรหามา สลัดบาร์ไอศครีม สมูทตี้ ส้มตำมีกินเป็นหมี กาแฟดีรุ่นพรีเมียมประทับใจ ร้อยกว่าพับพันกว่าเมตรไกลละลิบ แล้วจึงหยิบคัดมาให้เพื่อชิมกัน มาตอนนี้อีกเทรนด์ฮิตไม่นึกฝัน กัญชงนั่นประโยชน์มีสารพัน พอถักพันสายแฟชั่นยังต้องหัน และยังสรรทำเป็นเครื่องสำอาง ถ้าอยากถามเพราะวิจัย successful ยังมีอีกสิ่งหนึ่งพึงมาแจ้ง ไม่อยากแกล้งให้ตื่นเต้นจะเห็นไหม เอเดอร์ไวท์สวยงามเกินกว่าใคร เป็นครั้งแรกที่จะได้ยนโฉมกัน ห้าสิบสาม ปีที่ผ่านช่างเบ่งบานขยายผล จากบนดอยถึง urban จากหัวใจสู่มือท่าน เกษตรกรมีรอยยิ้ม คนชิมก็ว่าปัง ผลผลิตมีนับพัน ให้เลือกสรรสำราญเอ่ย